น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ เปิดทางรวยด้วยบทนี้ ท่องทุกคืน รับโชครับทรัพย์ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เปิดทางรวยด้วยบทนี้ วันนี้เรามีคาถาเสี่ยงโชคสำหรับให้ทุกท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคนำมาท่องภาวนา เชื่อว่าหากท่านใดได้ภาวนาคาถาบทนี้แล้ว ก็จะเป็นการเปิดทางแห่งความร่ำรวย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปกับการซื้อลอตเตอรี่นั้น กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใครหลายๆคน บางคนก็ซื้อทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาล บางคนก็ซื้อหวยออนไลน์ ซึ่งกี่ครั้งแล้วที่เราซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวยมาทีไร ก็ไม่เคยถูกรางวัลเหมือนกับคนอื่นสักที แต่ไม่เป็นไรค่ะ งวดหน้าเอาใหม่ มั่นใจได้เลยว่าจะต้องถูกรางวัลอย่างแน่นอน ไม่ถูกรางวัลเล็ก ก็ถูกรางวัลใหญ่สักรางวัลหนึ่ง เพราะในวันนี้เรามีคาถาขอหวย มาฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ลองสวดบูชา เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล เสริมดวงให้เฮงเฮง ถูกหวยรวยเบอร์อย่างแน่นอน ซึ่งคาถาขอหวยนี้ ถือว่าเป็นคาถาบูชาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นวิธีการที่ทุกคนสามารถทำได้ แถมยังช่วยเสริมดวงให้เฮงเฮง ถูกรางวัลอีกต่างหาก ซึ่งถ้าหากคนไหนสนใจ อยากถูกหวย อยากรวย ด้วยการท่องคาถาขอหวยแล้วก็ มารับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ ในเรื่องของความเชื่อของคาถาขอหวย คาถาขอหวย คาถาขอให้ถูกหวยนั้น เป็นคาถายอดนิยมที่ได้จัดทำขึ้นมา เพื่อช่วยให้คนที่ไม่มีดวงทางด้านโชคลาภกลับมามีดวงทางด้านโชคลาภอีกครั้งหนึ่ง โดยสามารถท่องบทสวด เพื่อเป็นการช่วยเสริมดวง เสริมโชคลาภ เสริมความแม่นยำในการเสี่ยงดวง และเรียกทรัพย์ให้มีมากขึ้น ซึ่งนอกจากจะมีคาถาขอหวยแล้ว ก็ยังมีคาถาพารวย ที่สามารถเสริมดวงด้านการเงิน เรียกทรัพย์ให้เข้ากระเป๋าของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ หากได้ท่องคาถาขอหวย และคาถาเรียกทรัพย์ ควบคู่กันไปแล้วล่ะก็ ก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มทวีคูณ ความปังด้านโชคลาภและการเงินให้มั่งคั่ง มั่งมี เงินทองไหลมาเทมา ทั้งจากการทำมาหากิน และได้จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค รวมไปถึงทำให้มีกินมีใช้ ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พระคาถาทั้ง 5 บทที่จะได้นำมาให้ทุกท่านได้รับฟัง และนำไปปฏิบัตินี้ เป็นคาถาที่คนส่วนใหญ่นิยมสวดบูชาก่อนวันหวยออก ซึ่งนอกจากการท่องคาถาขอหวย จะเป็นการช่วยเสริมดวง เสริมโชคลาภ อีกสิ่งที่จะได้รับเลย คือการมีจิตใจที่สงบ มีสมาธิมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าทุกครั้งที่เราท่องคาถาบทสวดนั้น มันจะช่วยทำให้เรามีจิตใจที่แน่วแน่ จึงทำให้เราสามารถทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้น ซึ่งการท่องคาถาบทสวดนั้น เป็นการท่องเพื่อเสริมดวง เสริมโชคลาภ ถือว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล หากใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่หรือพูดจาดูหมิ่น หรือประมาทโดยเด็ดขาด คาถาขอหวยคาถาที่ 1 คาถาฝันเห็นเลขเด็ด เป็นคาถาขอหวย ขอเลขเด็ด ไม่ว่าจะเป็นเลข 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง เลข 3 ตัวหลัง และเลข 3 ตัวหน้า หากท่องคาถานี้เป็นประจำทุกคืนก่อนนอนแล้วล่ะก็ จะทำให้เราฝันเห็นเลขเด็ด เลขมงคลจากในความฝัน ซึ่งหากใครที่ท่องคาถานี้ ก็อย่าลืมจำเลขเด็ดที่ได้เอาไว้ให้ดี ตื่นเช้ามารีบเอาปากกามาจดใส่กระดาษเอาไว้ เพราะถ้าหากไม่จดอาจจะพลาดโอกาสรวยได้ สำหรับคาถาฝันเห็นเลขเด็ด ขอให้ได้ขอให้โดนนั้น จะมีบทสวดดังต่อไปนี้ ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโม 3 จบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ สีวัง อุจุตตัง พระอรหันต์จุติโลกัง อิทังยะทิระสังฆัง จุติ จุติ คาถาขอหวยคาถาที่สองคาถาเสียงเลขสำหรับคาถาขอหวยคาถาต่อมา ก็คือคาถาเสียงเลข เป็นอีกหนึ่งคาถาขอหวยที่ได้รับความนิยมมากๆเช่นเดียวกัน โดยคาถานี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นการหาเลขเด็ดหาเลขมงคล และช่วยเสริมในสิ่งที่เราปรารถนา หรือสิ่งที่หวังนั้นเป็นจริง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคาถาเสียงเลขนี้จะนิยมสวดเวลาที่ต้องการหาเลขเด็ด ไม่ว่าจะเดินทางไปหาเลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียน หาเลขเด็ดที่ขันน้ำมนต์ หาเลขเด็ดตามปฏิทิน เลขเด็ดจากทะเบียนรถ รวมไปถึงเลขเด็ดเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ โดยก่อนที่จะท่องคาถาบทสวดเสียงเลขทุกครั้ง จะต้องตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น จากนั้นค่อยท่องบทสวด จะสวดกี่จบก็ได้ตามที่ต้องการ แล้วจากนั้นตามด้วยการอธิษฐานสิ่งที่ต้องการ หรือสิ่งที่อยากให้เป็นจริง อย่างการขอเลขเด็ด หรือการขอให้ถูกรางวัล ซึ่งคาถาเสียงเลขจะมีบทสวดดังต่อไปนี้ ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติ อะระหัง พุทธนิมิตตัง อุปปันนัง โหติ คาถาขอหวยคาถาที่สามคาถาขอให้ถูกหวย ขอให้ร่ำขอให้รวย โดยคาถาบทสวดบทนี้เป็นคาถาที่จะช่วยในเรื่องของการถูกหวย ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งนอกจากการท่องคาถาขอให้ถูกหวย ร่ำรวยแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องทำ ถ้าอยากร่ำรวยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า มีกินมีใช้แบบไม่ขาดมือ นั่นก็คือการทำบุญ เสริมดวงตามวันเกิด จะเป็นการเกื้อหนุนดวงชะตาชีวิตของเราให้รุ่งเรือง มีแต่ความเจริญ อีกทั้งยังช่วยเสริมให้เรามั่งคั่ง มีเงินทองไหลมาเทมาด้วยสำหรับคาถาขอหวยให้ถูกหวย ขอให้ร่ำขอให้รวยนี้ ควรจะท่องคาถาบทสวดก่อนวันหวยออกล่วงหน้าเป็นเวลา3วัน โดยท่องต่อเนื่องกันทุกครั้ง สามารถท่องคาถาขอให้ถูกหวยกี่ครั้งก็ได้ ยิ่งท่องเยอะก็จะยิ่งช่วยทำให้เรามีโอกาสถูกหวย ถูกรางวัลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. U ye a ye u a ka sa. คาถาขอหวยคาถาที่สี่ คาถาเสี่ยงโชค สำหรับคาถานี้จะเป็นคาถาที่เอาไว้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ซึ่งถ้าหากท่องคาถาเสี่ยงโชคนี้แล้วล่ะก็ จะทำให้เราโชคดี สมดังปรารถนา ถ้าใครท่องคาถาเพื่อขอให้ถูกหวย ก็จะถูกรางวัลเป็นจริงตามที่ขอ โดยคาถาเสี่ยงโชคนี้แนะนำว่าให้ท่องก่อนการเสี่ยงโชคทุกครั้ง อย่างการซื้อหวย อย่างการซื้อหวยก็จำเป็นที่จะต้องท่องคาถาเสี่ยงโชคก่อนซื้อหวย ซื้อเลขเด็ดทุกครั้ง ซึ่งบทสวดคาถามีดังต่อไปนี้ ก่อนว่าพระคาถาให้ท่องนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Indayasaṃ, devayasaṃ, brahmayasaṃ, mahābrahmayasaṃ, isīyasaṃ, mahāisīyasaṃ, muniyasaṃ, mahāmuniyasaṃ, puriyasaṃ, mahāpuriyasaṃ, cakkavattiyassaṃ, mahācakkavattiyassaṃ, buddhayasaṃ, paccekabuddhayasaṃ, arahantayasaṃ, sabbasiddhivijjācaraṇayasaṃ, sabbalokādhipatiyāya yasaṃ, sabbalokacariyañāṇayasaṃ, etena yasena, etena saccavajjena mama suvatthi hotu mayhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya.
คาถาขอหวยคาถาที่ 5 คาถาหัวใจมหาเศรษฐี คาถาสุดท้ายคือคาถาหัวใจมหาเศรษฐี เป็นคาถาสำหรับชาว 12 ราศี โดยจะเป็นคาถาที่ไว้สำหรับขอพร ให้เทพเจ้าโชคลาภของทั้ง 12 ราศี ได้ดลบันดาลให้คำขอ หรือคำอธิษฐานเป็นจริง ให้ชีวิตมั่งมี มั่งคั่ง ร่ำรวยเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ซึ่งคาถาหัวใจมหาเศรษฐี แต่ละราศีก็จะมีคาถาบทสวดที่ไม่เหมือนกัน แต่สัมฤทธิ์ผลเหมือนกัน โดยแต่ละราศีก็จะมีบทสวดคาถาดังต่อไปนี้ ก่อนว่าพระคาถาให้ท่องนะโมสามจบ ปีมะเส็ง ปีมะเมีย ตั้งนะโมสามจบตามด้วย โอม ชัมพาลา จาเลนในเยน ทะนัมเมธิ หรีทากินี ชัมพาลา สมะพารา สวาหะ ปีวอกปีระกา ตั้งนะโมสามจบแล้วตามด้วย โอมปัทมะโกรธะอารยะ ชัมพาลา หฤทัยหูพาทา ปีกุลปีชวด ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นตามด้วย โอมชัมพละชเรนทราเย สวาหา โอมอินทระชิมะขำผะมะริสวาหา ปีฉลู ปีมะโรง ปีมะแมและปีจอ ตั้งนะโมสามจบตามด้วย ชัมพาลาจาเรนในเยน สวาหา ปีขาน ปีเถาะ โอมอาฮูโฮฮัม กะสะสะ โอม ชัมพาลา ลาจาเลนในเยน สวาหา ให้ท่านผู้ฟังเลือกพระคาถาบทใดบทหนึ่ง เพื่อทำกรรมฐานวิปัสสนา เพราะการทำกรรมฐานวิปัสสนา ก็คือการปล่อยวางความทุกข์ ความโศกเศร้า และการละทิ้งไม่ยึดถือกับกิเลสต่างๆ ซึ่งถ้าหากนั่งกรรมฐานเป็นประจำ จะช่วยทำให้จิตใจสงบ มีสติปัญญาในการใช้ชีวิตมากขึ้น หลังจากการทำกรรมฐานวิปัสสนา ก็ให้ตั้งจิตให้มั่น เพื่อการอธิษฐานขอบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าการตั้งจิตใจเพื่อเป็นการขอพร ให้สมปรารถนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ